ม่านความมืดปกคลุมท้องฟ้าของเมืองหลวงอันแสนวุ่นวาย ขณะที่ชายหนุ่มผู้หนึ่ง ชื่อเอกเดินลัดเลาะเข้าไปในซอยเก่าแก่ที่มุมหนึ่งของเมือง โดยมีเพียงแสงไฟฉายนำทาง เอกเดินท่ามกลางความมืดที่กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้าง ที่ปลายซอยนั้น มีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่ยืนตระหง่านอยู่ที่ถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไป เนื่องจากมีข่าวลือเล่าขานกันว่าบ้านหลังนั้นมีผีสิง เอกเป็นนักเขียนนิยายสยองขวัญที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจสำหรับผลงานเล่มใหม่ของเขา เขาได้ยินเรื่องราวของบ้านหลังนี้มานานและตัดสินใจที่จะมาสำรวจด้วยตนเอง โดยหวังว่าจะได้เรื่องราวระทึกขวัญที่สามารถนำไปเขียนเป็นนิยายได้ เมื่อเข้าไปในบ้าน พื้นไม้หวีดร้องภายใต้น้ำหนักเท้าของเอกทุกก้าว อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้นผสมผสานกับกลิ่นแปลกๆ ที่เขาไม่สามารถระบุได้ เอกสำรวจบ้านโดยเริ่มจากห้องนั่งเล่นที่รกร้าง เฟอร์นิเจอร์เก่าๆ คลุมด้วยผ้าปูที่เป็นรา เขามองเห็นรูปถ่ายหมุนวนลอยอยู่ในอากาศโดยไม่มีอะไรพยุง เอกนิ่งอึ้งไปชั่วครู่ เขารู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เสียงกรีดร้องของหญิงสาวที่คมชัดดังมาจากชั้นบน ทำให้เอกตกใจจนเฮือกเด้ง ไม่รู้ว่าจะหนีหรือจะขึ้นไปดู หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เอกตัดสินใจขึ้นไปชั้นบน โดยตามต้นเสียงที่ยังคงดังกรีดร้องเป็นระยะ ชั้นบนของบ้านยิ่งน่ากลัวกว่าที่เอกคาดไว้ ทางเดินยาวเลื้อยไปด้วยเงารูปร่างผู้คนที่หายไป เมื่อเขาหันไปมองห้องนอนที่อยู่สุดทางเดิน มีประตูเปิดอยู่เล็กน้อย และจากช่องประตูนั้น เอกเห็นแสงสลัวๆ พร้อมกับเงาของผู้หญิงยืนอยู่ข้างเตียง เอกเข้าไปในห้องอย่างเงียบๆ และเห็นว่าเงานั้นคือรูปปั้นของหญิงสาวที่มีท่าทางเศร้าสลด รูปปั้นมีความสมจริงจนเกือบหลอกได้ว่าเป็นคนจริงๆ เขาสังเกตเห็นว่าในห้องนี้มีจดหมายและวันที่บนผนังห้องที่ถูกเขียนด้วยลายมือที่สั่นคลอน แต่ละจดหมายมีข้อความที่เล่าถึงการตายและการสูญเสียอย่างเจ็บปวด เอกเริ่มอ่านจดหมายเหล่านั้น และพบว่าเป็นการสารภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อ้างว่าตนเองเป็นเหตุให้ครอบครัวของเธอต้องตกอยู่ในโศกนาฏกรรม หนึ่งในจดหมายเล่าถึงการตายอย่างประหลาดของสามีและลูกๆของเธอ ซึ่งหญิงสาวรู้สึกผิดที่ไม่สามารถปกป้องพวกเขาจากสิ่งที่เธอเรียกว่าอาถรรพ์ในบ้านหลังนี้ ขณะที่เอกกำลังจดจ่ออยู่กับการอ่านอยู่ๆ รูปปั้นนั้นก็เริ่มเคลื่อนไหวโดยไม่มีเหตุผล ทำให้เขาตกใจถอยหลังไปชนกับโต๊ะข้างเตียง และจากนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นรอบๆห้อง พร้อมกับคำเตือนว่าอย่าเปิดเผยความลับของเรา เอกสัมผัสได้ถึงความหนาวเหน็บที่เพิ่มขึ้นในห้อง และเริ่มมีเงาดำเงาดำดำปรากฏขึ้นรอบตัวเขา โดยที่เขาไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ เงาเหล่านั้นค่อยๆ รัดรอบตัวเขา และเสียงกระซิบนั้นดังขึ้นจนเป็นเสียงโหยหวน บอกให้เขาออกจากบ้านนี้ แต่ก่อนที่เอกจะพยายามหนี ประตูห้องก็ได้ปิดลงอย่างกระทันหัน ทำให้เขาติดอยู่ข้างใน ไม่มีทางหนีความมืดครอบงำในห้องนอน ทำให้เขามองไม่เห็นอะไรเลย มือของเขาคลำพบกับสมุดบันทึกเก่าๆอีกเล่มหนึ่ง ซึ่งมีรายละเอียดถึงการทำพิธีกรรมแปลกๆที่ได้ทำไว้ในบ้านหลังนี้เพื่อเรียกวิญญาณท่ามกลางความสับสน ในขณะที่เงามืดพยายามครอบงำเขา ทันใดนั้นเอกได้ยินเสียงเด็กหญิงร้องไห้อยู่ในตู้เสื้อผ้าของห้องนั้น โดยที่เสียงนั้นมีความเศร้าสร้อยและเต็มไปด้วยความกลัว ความหวาดกลัวในตัวเขาเพิ่มสูงขึ้น แต่เขาก็รู้สึกว่าต้องช่วยเด็กนั้นออกมาจากสถานการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวนี้ เอกเอื้อมมือไปเปิดตู้เสื้อผ้า และเมื่อประตูเปิดออก สิ่งที่เขาพบนั้นทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น ในตู้เสื้อผ้ามืดมิดนั้น เอกพบกับตุ๊กตาเก่าแก่ตัวหนึ่ง มันนั่งอยู่ในมุมที่มืดที่สุดของตู้ ตุ๊กตามีดวงตาที่หม่นหมอง และปรากฏว่ามันกำลังมองตรงมาที่เขา ในปากตุ๊กตามีจดหมายอีกฉบับหนึ่งที่ดูเก่าแก่และซีดเซียว จดหมายนั้นถูกพับเรียบร้อยและดูเหมือนจะถูกเก็บไว้อย่างดี เอกตัดสินใจหยิบจดหมายนั้นออกมาอย่างระมัดระวังและเริ่มอ่าน ในจดหมายมีการเขียนถึงบางอย่างที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ก่อนที่ครอบครัวของเขาจะย้ายเข้ามา ผู้เขียนได้เล่าถึงการทำพิธีเรียกวิญญาณที่ผิดพลาด ซึ่งได้ทำให้วิญญาณที่ร้อนแรงและแค้นฝังหุ่นหลุดออกมาและติดอยู่ในบ้านนี้ จู่ๆห้องนอนก็เริ่มสั่นสะเทือน ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างที่พยายามจะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากผนังบ้าน แสงไฟกระพริบไปมาและหน้าต่างถูกเปิดปิดอย่างรุนแรง เอกพยายามหาทางหนีจากห้องนอน แต่ทุกทางออกดูเหมือนจะถูกล็อกไว้ เขาหันกลับไปที่ตุ๊กตาในตู้เสื้อผ้าและพบว่าตุ๊กตานั้นหายไปแล้ว ในขณะที่เขายืนค้นหาตุ๊กตาด้วยความตื่นตระหนก เสียงเด็กหญิงร้องไห้ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังมาจากใต้เตียง ทันใดนั้นมือเล็กๆของเด็กหญิงก็ปรากฏขึ้นจากใต้เตียง มือนั้นจับข้อเท้าของเอกแน่น ดึงเขาลงมาอย่างแรง เอกพยายามดิ้นรน แต่กลับรู้สึกถูกดึงลงไปในความมืดอย่างช้าๆ ท่ามกลางความหวาดกลัวและความสับสนก่อนที่เขาจะหายไปในความมืดทั้งหมด ตรงนั้นเสียงกระซิบปริศนาดังขึ้นอีกครั้ง มาอยู่กับเราทิ้งโลกนี้ไป ณ ความมืดที่ลึกล้ำนั้น เอกพบว่าตัวเองกำลังลอยอยู่ในอากาศ ไม่มีความรู้สึกถึงพื้นหรือเพดาน ความกลัวที่มีมาตลอดกลับเริ่มจางหายไป และเขาเริ่มรู้สึกถึงความสงบนิ่งที่แปลกประหลาด เสียงกระซิบที่เคยหวาดกลัวนั้นดูเหมือนจะกลายเป็นเสียงเพลงเรียกเขามายังที่หนึ่งที่ไกลเกินกว่าจะเข้าใจได้ เอกมีความรู้สึกว่าเขากำลังถูกนำไปสู่อะไรบางอย่างที่สำคัญ ในขณะที่เขาเคลื่อนที่ผ่านความมืด ภาพของบ้านเก่านั้นค่อยๆ ปรากฏขึ้น ไม่ใช่บ้านที่เขาเข้าครั้งแรก แต่เป็นบ้านในสภาพที่เก่าแก่กว่ามาก บ้านหลังนั้นเต็มไปด้วยคนที่สวมชุดดำ พวกเขายืนอยู่รอบๆวงกลมพิธีกรรม มือของพวกเขาถือเทียนที่ลุกโชน ขณะที่ภาพนั้นค่อยๆ ชัดเจนขึ้น เอกเริ่มรู้สึกว่ามีพลังบางอย่างพยายามจะดึงดูดเขาเข้าไปในเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น พลังนั้นไม่ใช่พลังที่มีเจตนาชั่วร้าย แต่มันมีความเร่งรีบที่ดูเหมือนจะบอกเขาว่าเขามีบทบาทสำคัญที่ต้องทำให้สำเร็จในพิธีนั้น ทันใดนั้นจู่ๆก็มีเสียงดังกระหึ่มขึ้นในความมืด มันเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียกชื่อเขา เอกหยุด อย่าเข้าไปใกล้มัน เอกหันไปตามทิศทางของเสียงและเห็นเงาของผู้หญิงหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่างจ้า ผู้หญิงคนนั้นดูเคร่งขรึม และมีลักษณะคล้ายกับผู้ที่เขาเคยเห็นในภาพถ่ายเก่าๆของครอบครัวนี้ เธอยืนกางแขนออก ดูเหมือนว่ากำลังพยายามจะปกป้องเขาจากอะไรบางอย่างเอก นี่ไม่ใช่ทางของเธอ หาทางกลับไปที่เธอมา นี่คือคำสาปที่เธอไม่จำเป็นต้องรับ เสียงนั้นดังขึ้นในหัวของเอก ทำให้เขารู้สึกสั่นสะเทือนถึงกลางกระดูกสันหลัง ความกลัวและความสับสนค่อยๆ ถดถอยหายไป และความตั้งใจที่จะหาทางกลับไปยังโลกแห่งความเป็นจริงเริ่มชัดเจนขึ้นในใจของเขา เอกเริ่มมีความคิดที่จะต่อต้านพลังลึกลับนั้นและค่อยๆ ดึงตัวเองกลับมายังจุดที่เขารู้สึกว่าเป็นโลกที่เขารู้จัก เขาเริ่มรู้สึกถึงความเป็นจริงอีกครั้ง เสียงร้องของผู้หญิงในความมืดเริ่มดังขึ้นอย่างต่อเนื่องเอก คิดถึงครอบครัวของเธอ คิดถึงความสุขที่เธอมี อย่าปล่อยให้มันดึงเธอไป ขณะที่เธอร้องเรียกพลังงานแปลกประหลาดค่อยๆ ลดลง และเอกเริ่มรู้สึกมือเท้าของเขาถึงพื้นอีกครั้ง จู่ๆ ทันใดนั้นเอกรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงผ่านพื้นที่เขายืนอยู่ และแสงสว่างจ้าที่ห้อมล้อมเขาเริ่มจางหายไป ชั่วพริบตาเดียว เขาก็พบว่าตัวเองกลับมายืนอยู่ในห้องของตัวเอง อยู่หน้าตู้เสื้อผ้าที่ประตูเปิดอ้าอยู่ แสงจากหลอดไฟในห้องสว่างไสวและเสียงกระซิบในความมืดนั้นหายไปอย่างสิ้นเชิง เอกยืนนิ่งครู่หนึ่ง พยายามจะเข้าใจว่าเขาเพิ่งผ่านอะไรมา ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าบ้านอย่างเร่งรีบ เขาลังเลอยู่สักพักก่อนจะตัดสินใจเดินไปเปิดประตู หวังว่าจะเป็นเพียงเพื่อนบ้านที่มาขออะไรบางอย่าง เมื่อเปิดประตู กลับไม่พบใครยืนอยู่ที่นั่น แต่สิ่งที่เขาพบคือห่อผ้าเก่าคลุมด้วยเศษหนังสือพิมพ์ วางอยู่บนพื้นหน้าประตู ด้วยความสงสัยเอกค่อยๆ เอื้อมมือไปหยิบห่อนั้นขึ้นมา และเริ่มแกะดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในห่อ มีกล่องไม้เก่า สีดำ ผิวปกคลุมไปด้วยฝุ่น และมีจดหมายอยู่ในกล่อง เอกเปิดจดหมายนั้นออกมาอ่านและพบว่าเป็นจดหมายที่เขียนด้วยลายมือ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นของบุคคลที่ตายไปแล้วนาน จดหมายเขียนว่าถึงผู้ที่พบจดหมายนี้ หากคุณกำลังอ่านสิ่งนี้ นั่นหมายความว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของพันธนาการที่เราได้สร้างไว้ เพื่อปกป้องความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ คุณจะต้องพบกับความท้าทายและเรื่องราวที่อาจทำให้คุณต้องตัดสินใจหลายอย่าง เราไว้ใจว่าคุณจะทำหน้าที่นี้ด้วยความรับผิดชอบ เอกวางจดหมายลงอย่างช้าๆ ในขณะที่ความรู้สึกหนักอึ้งในใจเพิ่มขึ้น เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงรู้สึกถูกดึงดูดเข้าไปในความมืดที่ลึกลับนั้น และทำไมเสียงกระซิบนั้นถึงได้เรียกเขา ความรู้ที่ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ลึกซึ้งและเหนือธรรมชาติอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อน ทำให้เอกรู้สึกตัวสั่นเทา ตอนนี้เขาไม่เพียงแต่ต้องหาวิธีปกป้องตัวเองจากแรงดึงดูดของความมืดเท่านั้น แต่ยังต้องหาคำตอบว่าทำไมเขาถึงถูกเลือกและจะต้องทำอะไรต่อไปในบทบาทนี้ เอกตัดสินใจที่จะสำรวจบ้านหลังนี้อย่างละเอียด เขาเริ่มจากห้องใต้ดินที่เขาไม่เคยกล้าเข้าไปมาก่อนเพราะความกลัว ด้วยความกล้าหาญ และหวังว่าจะพบบางสิ่งบางอย่างที่จะช่วยให้เขาเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้มากขึ้น เอกลงไปในห้องใต้ดินที่มืดและเย็น กลิ่นอับชื้นที่แฝงไปด้วยกลิ่นประหลาดเตะจมูก เขาเปิดไฟฉายส่องไปรอบๆห้องพยายามค้นหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ผิดปกติ ในมุมหนึ่งของห้อง เอกพบกับตู้เก่าแก่ที่ดูเหมือนจะไม่เคยมีใครเปิดใช้งานมานานหลายปี มันถูกปิดผนึกอยู่ด้วยสายโซ่และกุญแจหลายตัวที่ดูโบราณ เขาใช้เวลาไม่นานในการหาเครื่องมือที่เหมาะสมจากโรงรถมาพยายามตัดสายโซ่ออก หลังจากพยายามอย่างยากลำบาก เขาสามารถตัดโซ่ออกและเปิดตู้ได้สำเร็จ ภายในตู้เก็บอยู่หนังสือเล่มหนึ่งซึ่งดูเก่าและเปราะบาง หนังสือเล่มนั้นมีปกหนังสีน้ำตาล ซึ่งบางส่วนเริ่มเปื่อยยุ่ย และมีตราประทับที่ดูเหมือนจะเป็นรูปอะไรบางอย่างที่ลึกลับ เอกเปิดหนังสืออย่างระมัดระวังและเริ่มอ่าน หนังสือเล่มนี้บอกเล่าเกี่ยวกับประวัติและตำนานของบ้านหลังนี้ และเรื่องราวของครอบครัวที่อาศัยอยู่ที่นี่มานานหลายชั่วอายุคน เอกพบว่าตำนานเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวบันเทิงเท่านั้น แต่ยังเป็นคำเตือนและคำสอนที่ต้องปฏิบัติตาม เพื่อไม่ให้ความชั่วร้ายที่ถูกผนึกไว้ใต้บ้านหลังนี้หลุดออกมาแพร่กระจาย และในหน้าสุดท้ายของหนังสือ มีคำเตือนว่าผู้ที่หลงเชื่อเสียงที่เรียกเขาในความมืดและพยายามค้นหาความลับเหล่านี้มากเท่าไหร่ จะยิ่งทำให้พลังชั่วร้ายที่ผนึกไว้กลับคืนสู่โลกมนุษย์ได้ง่ายขึ้น หนังสือเล่มนี้ยังกล่าวไว้ว่ามีเพียงผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์และมุ่งมั่นที่จะรักษาความสมดุลของแสงและความมืดเท่านั้นที่จะสามารถควบคุมและกักขังพลังชั่วร้ายได้ ตอนนั้นเอกเริ่มรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่ถูกวางไว้บนบ่าของเขา ความเข้าใจที่ว่าชะตากรรมของเขาอาจมีมากกว่าการเป็นเพียงผู้สืบทอดบ้านหลังนี้ มันทำให้เขาตัดสินใจที่จะเรียนรู้และฝึกฝนตนเองในวิธีการป้องกันและปราบปรามพลังงานชั่วร้ายนี้ เอกเริ่มค้นคว้าและศึกษาเกี่ยวกับเครื่องรางของขลัง การสวดมนต์ และเทคนิคการปราบปีศาจที่เคยถูกใช้ในตำนาน ขณะเดียวกันเขาก็เริ่มฝึกฝนการควบคุมจิตใจและพลังงานภายในตนเอง เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น คืนหนึ่ง ขณะที่เอกกำลังฝึกสมาธิอยู่ในห้องใต้ดิน เสียงกระซิบนั้นกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป เสียงนั้นดูเหมือนจะดึงดูดและเย้ายวนใจเขาน้อยลง เขารู้สึกได้ถึงความพยายามของเขาเริ่มได้ผล เอกยังคงอยู่ในความเตรียมพร้อมและความตื่นตัว ไม่ปล่อยให้การฝึกฝนและความกลัวหยุดเขาจากการปกป้องบ้านและคนที่เขารัก ด้วยความรู้และความสามารถใหม่ของเขา เอกพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายที่อาจมาถึง พร้อมทั้งรักษาความลับที่ถูกเก็บรักษาไว้ในบ้านหลังนี้มาอย่างยาวนาน เมื่อคืนที่พระจันทร์เต็มดวงและหมอกหนาปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้าน มันเป็นสัญญาณที่เอกรอคอย พลังชั่วร้ายที่ซุกซ่อนอยู่ใต้บ้านเริ่มร้องเรียกเขาด้วยเสียงกระซิบที่รุนแรงยิ่งขึ้น เขารู้ว่าเวลาได้มาถึงแล้ว การเผชิญหน้าที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เอกเดินลงไปในห้องใต้ดิน ซึ่งเขาได้ติดตั้งเครื่องรางและสัญลักษณ์โบราณที่จะช่วยเสริมสร้างพลังงานของเขา เขาจุดเทียนรอบวงและนั่งลงกลางวงสัญลักษณ์ เริ่มท่องคาถาที่จะเรียกพลังชั่วร้ายออกมา เสียงกระซิบในความมืดเริ่มตอบสนอง เปลี่ยนจากเสียงกระซิบเป็นคำรามของโทสะและความเคียดแค้น ในขณะที่ความมืดปะทะกับแสงจากเทียน สิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเริ่มถูกดึงออกมาจากพื้นที่ลึกลับ เอกใช้ทุกอณูของจิตวิญญาณและพลังในการต่อสู้ หายใจเข้าลึกๆ และทุ่มเทพลังทั้งหมดให้กับคาถา เมื่อสุดท้ายเสียงคำรามกลับกลายเป็นคำร้องขอความช่วยเหลือ เอกยิ้มอย่างเข้าใจ พลังชั่วร้ายถูกดูดกลับเข้าไปในลึกลับ ประตูที่เป็นประตูลับของชั่วร้ายถูกปิดสนิท พร้อมกับคาถาสุดท้ายที่ประทับอยู่บนประตู ประทับด้วยเลือดของเขาเอง เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครหรือสิ่งใดสามารถเปิดมันได้อีก ห้องใต้ดินกลับสู่ความเงียบสงบ และเอกก้าวออกจากวงเวทมนต์พร้อมกับความรู้สึกที่สะอาดสะอ้าน เขารู้ว่าได้ทำหน้าที่ของเขาให้สำเร็จ บ้านและหมู่บ้านจะปลอดภัยจากความชั่วร้ายนั้นไปอีกนาน เอกเดินขึ้นบันไดออกจากห้องใต้ดิน พร้อมกับปิดประตูห้องใต้ดินอย่างหนาแน่น เขาก้าวออกไปในความมืดของคืนที่พระจันทร์เต็มดวง รู้ว่าคืนนี้เขาไม่เพียงแต่รักษาบ้านของเขา แต่ยังรักษาวิญญาณของตนเองด้วย ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความกลัวและความชั่วร้าย เพื่อปกป้องสิ่งที่เรารักและคนที่เราห่วงใย มันสอนให้เรารู้ว่าแม้เราจะมีช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะแพ้ให้กับความมืด แต่ด้วยความมุ่งมั่น ความเข้าใจในคุณค่าและการมีจิตใจที่แน่วแน่ เราสามารถเอาชนะอุปสรรคที่ท้าทายที่สุดได้ ข้อคิดนี้ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเรียนรู้และการใช้ความรู้เพื่อการป้องกันและรักษาสิ่งดีงามในชีวิตของเราให้คงอยู่ได้ตลอดไป